สวัสดีครับ วันนี้จะมาแปลคอมเมนต์สำหรับ เอ็ม วี เป็น teaser นะของ Blackpink กับ Selena Gomez ชื่อเพลงว่า Ice Cream ไปดูกันว่าเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้างนะ คอมเมนต์นี้บอกว่าตอนท้ายที่พูดว่า Ice Cream เนี่ยคือเสียงของลิซ่าหรือเปล่า อีกคอมเมนต์บอกว่าฉันจะดู teaser เนี้ยวนไปจนกว่าตัวเต็มจะมา คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันคิดว่าเซรีน่าพูดว่าไอซ์ส่วนโรเซ่พูดว่า scream คอมเมนต์นี้บอกว่าลิซ่าเต้น โรเซ่ high note เจนนี่ main rap จีซูภาพลักษณ์ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่ามันน่าเศร้าที่อาร์มี่และบลิงเกลียดกัน แล้วก็โจมตีกัน พวกคุณได้โปรดหยุดเถอะและเป็นเพื่อนกันเราเป็นครอบครัว บี ที เอส และ Blackpink ต่างก็คือ K-pop เราไม่มีอะไรจะต้องสู้กัน คอมเมนต์ต่อไป ตำแหน่งที่แท้จริงของ Blackpink จีซูเป็นหน้าตาของวงแล้วก็ main ร้อง เจนนี่เนี่ยเป็น main rap แล้วก็ sub ร้อง โรเซ่เป็น main ร้องแล้วก็ lead dance ลิซ่าเป็น main dance แล้วก็ lead rap แต่ทำไม วาย จี ถึงโปรโมทให้เจนนี่ main ร้อง ลิซ่า main rap โรเซ่ main dance แล้วก็จีซูเป็น support ฉันว่าจีซูโอเค เธอควรได้อะไรที่ดีกว่านั้น คอมเมนต์ต่อไปบอกว่านี่แค่ teaser นะ ลองคิดดูว่าถ้าตัวเต็มออกเนี่ยบิงแล้วก็แฟนของเซรีน่าจะกรี๊ดจนเป็นลมแค่ไหน คอมเมนต์นี้บอกว่าฉันว่าเจนนี่ ลิซ่า และจีซูดูดีกว่าในผมสีดำ คอมเมนต์ต่อไป Blackpink และ Lady Gaga Sour Candy Blackpink และ Selena Gomez Ice Cream ส่วนฉัน oh my god ฉันว่าฉันเป็นเบาหวาน คอมเมนต์ต่อไปลิซ่าดูเหมือน transgender คอมเมนต์ต่อไปการกลับมาของ Blackpink แต่ละครั้งหวานขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่นใจ สุดท้ายมันจะไปจบที่เบาหวานแน่นอนฮ่าฮ่าต่อไปคอมเมนต์นี้บอกว่าจริงๆแล้ว Blackpink เนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยสนุกไปกับเพลง ไม่ต้องกดดันในการทำลายสถิติ แต่เพราะว่าพวกเราเนี่ยเป็นแฟนคลับของพวกเธอ เราจึงยังคงต้องทำให้เจนนี่ จีซู โรเซ่ และลิซ่ามีรอยยิ้ม ผ่านสิ่งเล็กๆที่สุดที่พวกเราทำได้ ถึงบลิงทุกคนจงมีความสุขกับเพลงนี้ และลืมอะไรที่เป็นด้านลบไปเถอะ ตราบใดที่พวกเรามีความสุขไปด้วยกัน ทุกอย่างก็โอเค คอมเมนต์ต่อไปลิซ่าดูน่ารักมากๆในผมสั้นสีชมพู คอมเมนต์ต่อไปบลิงอย่าไปสนใจพวกแอนตี้ เราแค่โฟกัสในแบ็คพิงก็พอ อีกคอมเมนต์บอกว่าทุกๆคนดูน่ารักและยอดเยี่ยม แต่โกเมสเหนือกว่านั้นขึ้นไปอีกระดับ คอมเมนต์ต่อไปฉันอยากให้สงครามระหว่างอาร์มี่กับบิงยุติลง ฉันรู้สึกว่าถ้าเราหยุดสงครามเหล่านี้ แฟนคลับทั้งสองเนี่ยสามารถจะมาสนับสนุนซึ่งกันและกันได้ มันไม่สำคัญหรอกที่แบ็คพิงจะทำลายสถิติ บี ที เอส และไม่สำคัญที่ บี ที เอส จะทำลายสถิติของแบ็คพิงทั้งคู่คือผู้ชนะ ฉันแค่หวังว่าแฟนคลับทั้งสองจะสนับสนุนกันด้วยความรัก คอมเมนต์ต่อไป หากคุณเป็นแฟนเซรีน่าและเพิ่งรู้จักแบ็คพิงเป็นครั้งแรก ฉันจะแนะนำพวกเธอให้ฟัง ศูนย์จุดศูนย์สอง จีซู เธอเป็นหนึ่งในสายร้อง และเป็นที่รู้จักในเรื่องความตลกและน่ารัก ศูนย์จุดศูนย์สี่ ลิซ่า เธอเป็นนักเต้นที่เก่งมาก และยังแรปได้ด้วย เธอเป็นที่รู้จักในฐานะมีมที่มีชีวิต และเป็นคนชอบเลี้ยงแมว ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด เจนนี่ เป็นแรปเปอร์ที่ดีมาก และยังร้องเพลงดีด้วย เธอเป็นที่รู้จักในเรื่องการล้อเลียนทุกคน และเป็นเจ้าแม่แฟชั่นจริงๆ ศูนย์จุดศูนย์เก้า โรเซ่ เธอเป็นที่ยอมรับในเสียงร้อง แต่จริงๆ เธอเต้นได้ดีมากด้วย และเธอรักการกินเป็นอย่างมาก ส่วนคนที่พูดว่าไอศครีม นั่นคือเจนนี่ แต่พวกเขาเนี่ยปรับแต่งเสียงของเธอมาก จนแตกต่างจากเสียงที่เธอร้องจริงๆ คอมเมนต์ต่อไป พวกคุณเลิกเล่นมุกเบาหวานสักที มันตลกดีนะ แต่ว่าเล่นซ้ำๆกันเยอะมาก มันน่ารำคาญ และไอศครีมเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นเบาหวาน คอมเมนต์นี้บอกว่าลิซ่าเท่ เจนนี่ร้อนแรง จีซูน่ารัก โรเซ่สวยงาม เซรีน่าเซ็กซี่ พวกเราทั้งหมดเนี่ยกำลังจะละลายแล้ว คอมเมนต์ต่อไป ฉันชอบเวลาที่ลิซ่าแสดงสีหน้าแบบนั้น ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันรักมัน คอมเมนต์นี้บอกว่า oh my god ผมของลิซ่ามันเจ๋งมากๆ อีกคอมเมนต์บอกว่าฉันไม่ได้ทึ่งกับแบ็คพิงเท่าไหร่ แต่ทรงผมของลิซ่าทำฉันพูดไม่ออกในทุกๆครั้งที่คัมแบ็ก ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าราชินีแห่งการแรปเจนนี่ ราชินีแห่งการเต้นลิซ่า ราชินีแห่งความงามจีซู ราชินีแห่งเสียงร้องโรเซ่ พวกเธอทั้งหมดคือราชินี คอมเมนต์ต่อไปบอกว่าฉันจะกินไอติมและดู เอ็ม วี มันจะเหมือนว่าฉันเข้าไปอยู่ใน เอ็ม วี ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงภาษาเกาหลีทั้งหมด ยกเว้นท่อนของเซรีน่าที่เป็นภาษาอังกฤษงั้นเหรอ ไม่นะ คอมเมนต์ต่อไป ฉันชอบมากๆ เมื่อแบ็คพิงค์มาในคอนเซปต์น่ารัก คอมเมนต์นี้บอกว่า สักวันเราจะไม่ได้เห็นลิซ่าเต้น สักวันเราจะไม่ได้ยินเสียงหวานๆของโรเซ่ สักวันเราจะไม่ได้ยินการแรปของเจนนี่ สักวันเราจะไม่ได้เห็นรอยยิ้มของจีซู สักวันแบ็คพิงค์จะยุบวง สักวันแบ็คพิงค์จะแยกจากกันไปตามเส้นทางของแต่ละคน แต่วันหนึ่งเราจะมองย้อนกลับไปถึงความทรงจำที่เราได้สร้างขึ้นมาจากพวกเธอ จากแฟนคลับ จากเสียงเพลง จากเสียงหัวเราะ จากน้ำตา และสักวันหนึ่งเราจะยิ้มที่มีพวกเธออยู่ในความทรงจำ เอาแหละก็เอามาฝากกันเท่านี้นะ จริงๆแล้วมีคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหมาเป็นแสนเลยนะ แต่ผมก็แปลมาแค่ส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วคอมเมนต์มันก็จะซ้ำๆกันเพราะว่าตัวทีเซอร์เนี่ยมันก็แค่สั้นๆนิดเดียวเอง ก็เลยไม่ได้มีอะไรให้วิพากษ์วิจารณ์อะไรกันมากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการชื่นชมอะไรทำนองนี้ ก็แปลมาให้เท่านี้แล้วกัน ไปแล้วสวัสดีครับ